ไปดูข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ซึ่งพบว่าตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผ่านมาเกิดเหตุชิงทรัพย์และปล้นทองในจังหวัดพระนครศรีอยุธยากว่า ยี่สิบ คดี และมีการจับกุมผู้ต้องหาได้เพียง สิบห้า คนค่ะ ตำรวจอยุธยานะคะจึงจัดโครงการอบรมการใช้อาวุธปืนให้กับร้านทอง และผู้ประกอบธุรกิจการเงินเพื่อที่จะป้องกันตัวเองและทรัพย์สินค่ะ พันตำรวจเอกสมบัติชูชัยยะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเปิดโครงการฝึกทักษะการใช้อาวุธปืนตามสถานการณ์จริงสำหรับผู้ประกอบการร้านทอง ที่สนามฝึกยุทธวิธี กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและตำรวจที่เกี่ยวข้องร่วมฝึกซ้อมด้วย พันตำรวจเอกสมบัติกล่าวว่าสภาพสังคมที่มีปัญหาอาชญากรรมเพิ่มขึ้น ร้านจำหน่ายทองรูปพรรณเป็นเป้าหมายในการเข้าทำร้ายชิงทรัพย์ จนบาดเจ็บและเสียชีวิต โดยผู้ประกอบการหรือผู้อาศัยอยู่เพียงลำพังนะคะ ได้ขออนุญาตมีอาวุธปืนเพิ่มขึ้น ดังนั้นจำเป็นที่ประชาชนต้องมีทักษะการใช้งานที่ถูกต้อง โดยจะเริ่มอบรมทุกวันเสาร์ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
โครงการฝึกการใช้ทักษะการใช้อาวุธปืนสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยก็คือ ผู้ประกอบการธนาคารร้านทองร้านสะดวกซื้อหรือสถาบันการเงินที่มาฝึกในวันนี้ ก็เพื่อ ให้รู้จักวิธีการใช้อาวุธปืนในการป้องกันตัวเองเนื่องจากว่าเรามีอาวุธปืนซึ่งขออนุญาตถูกต้องแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยก็เก็บไว้เฉยๆไม่ไม่สามารถมาใช้งานหรือใช้ไม่เป็นนะครับแค่แค่ซื้อไว้ไว้ก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะนั้นเนี่ย ตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีความคิดว่าเราต้องเชิญผู้ประกอบการต่างๆนะที่มีอาวุธปืนแล้วก็ อยู่ในที่ต้องดูแลทรัพย์สินตัวเองเนี่ยให้รู้จักการใช้อาวุธปืนได้เป็นกรณีที่มีเหตุซึ่งหน้าเราสามารถจะมีช่องโอกาสที่สามารถจะตอบโต้คนร้ายป้องกันตัวเองได้เพื่อป้องกันชีวิตทรัพย์สินตัวเอง
ด้านนางสาวนภัสสรทวีวรเจ้าของร้านทองเยาวราชดีๆ กล่าวว่าเพิ่งโดนชิงทองในร้านเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา โดยได้ใช้ปืนยิงคนร้ายไปสองนัดแต่ว่าไม่ถูกค่ะ จึงอยากมีทักษะในเรื่องของการใช้ปืนเพื่อป้องกันตัวจึงมาร่วมอบรมครั้งนี้ด้วย
ปีที่แล้ว ที่ร้านก็โดนชิงทองไปสองบาท แล้ว ทีนี้ตัวเองอ่ะเป็นคนไม่เคยยิงปืนแต่ตอนนั้นอ่ะหยิบปืนขึ้นมายิง <laughs> แต่ว่าด้วยความที่ไม่เคยยิงปืนก็เลยเล็งไม่แม่น วันนั้นก็เลยไม่โดนคนร้ายไป ก็กะว่าวันนี้ถ้ามาฝึกอบรมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเราในการป้องกันตัวมากขึ้น
มาต่อเรื่อง